ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไร
สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับกับรายการ Weekend เจอนี่ และผมบุรินทร์เหมทัตนะครับ ซึ่งเราก็จะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางชีวภาพ สิทธิมนุษยชนนะครับ ให้เห็นว่าคำว่าความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ไกลตัวเราเลยนะครับ อยู่ล้อมรอบตัวเรานั่นเอง ก็อย่างเช่นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าใครๆที่ติดตามโซเชียลมีเดียอยู่ก็คงจะเห็นแฮชแท็กนะครับกับคำว่าไม่เอาพรบ คู่ชีวิต หรือแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมนะครับ และหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าที่มาที่ไปของแฮชแท็กเหล่านี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก็ล่าสุดนะครับก็คือเรื่องราวมันเริ่มกันที่เมื่อ แปด กรกฎาคมนะครับ จากที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ ได้มีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนั่นเองนะครับ ตามที่ทางกระทรวงยุติธรรมและก็กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้มาเสนอเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เตรียมส่งให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนะครับ เป็นผู้พิจารณาต่อไป โดยสาระสำคัญนะครับในร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็ได้มีการกำหนดให้คู่ชีวิตมีสิทธิ์และหน้าที่ช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกัน รวมไปถึงให้มีสิทธิในฐานะคู่ชีวิต อาทิสิทธิในการยินยอมรักษาพยาบาล อำนาจในการจัดการศพ การดำเนินคดีอาญาแทนคู่ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเรียกร้องสินไหมทดแทนจากการขาดไร้อุปการะ การจัดการทรัพย์สินและการรับมรดกนั่นเองนะครับ เรื่องของการรับบุตรบุญธรรม ถึงแม้ว่าจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ไม่ได้มีการนำไปรวมเอาไว้นะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนคำนำหน้านาม การเปลี่ยนชื่อสกุล รวมไปถึงที่สำคัญที่เขาบอกว่าสวัสดิการของรัฐเองเนี่ยบางอย่างก็ไม่ได้นะครับ รวมไปถึงงบประมาณแผ่นดินนะครับ ซึ่ง จะต้องใช้มีเวลาในการเตรียมการ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายตามกาลเวลาที่ผ่านพ้นไป แล้วก็ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องในกฎหมายนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าถึงแม้ว่าสิทธิหน้าที่เนี่ยถ้าจะไปเปรียบเทียบกับคำว่าคู่สมรสกับคู่ชีวิตแล้วนั้นนะครับ อาจจะยังไม่ได้สิทธิที่เท่าเทียมกัน แต่ถือว่าร่างพระราชบัญญัตินี้ก็เป็นก้าวแรกนะครับ ที่จะรองรับสิทธิในการสร้างครอบครัวของคู่รักที่เป็นเพศเดียวกันนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการรับรองสิทธิเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะมีการพัฒนานะครับในเรื่องของตัวบทกฎหมายหรือข้อบังคับที่ยังไม่ได้แก้ไขในตอนนี้ก็ในอนาคตข้างหน้าก็สามารถที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่า นักกิจกรรมเพื่อสิทธิความหลากหลายทางเพศบางส่วนก็ยังมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติอยู่นะครับ เพราะว่ายังมีสิทธิอีกหลายอย่างที่ยังไม่เท่าเทียมกันระหว่างคู่สมรสชายหญิงกับคู่ชีวิตที่เป็นเพศเดียวกัน ก็เลยมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มามากมายเลยทีเดียวจนกลายเป็นแฮชแท็กนะครับเพื่อที่จะไม่รับพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนี้นะครับ รวมไปถึง การรับฟังความคิดเห็นก็ยังมีความแตกต่าง แล้วก็การที่จะอยากจะให้มีตัวบทกฎหมายหรือข้อบังคับหรือ สิทธิประโยชน์เนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับที่เขาบอกว่ากังวลนั้นนะครับเขามองว่า พระราชบัญญัติคู่ชีวิตนี้นะครับไม่ได้ครอบคลุมถึงทุกอัตลักษณ์ทางเพศนะครับ ซึ่งถ้ากฎหมายนี้ผ่านออกมาเนี่ยการแก้ไขในรอบต่อไปก็จะถูกตั้งคำถามจากสังคมได้ เพราะว่าคนจะมองว่าอ่านได้รับสิทธิของคู่ชีวิตไปแล้วทำไมยังต้องมีการเรียกร้องเพิ่มเติมมาอีกนะครับ แล้วก็มองว่าควรจะมีการแก้ไขกฎหมายคู่สมรสปัจจุบันให้ครอบคลุมทุกเพศมากกว่านะครับ ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่จะให้มีการปรับหรือพัฒนาในเรื่องนี้เนี่ยสิทธิมนุษยชนในเรื่องความเท่าเทียมกันระหว่างเพศเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ถือว่าต้องใช้เวลาล่ะครับ ยังไงก็ต้องมาปรับจูนกันให้อยู่ตรงกลางให้ได้ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วกันนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับในการยกระดับนะครับความเสมอภาคความเท่าเทียมกันระหว่างทุกเพศนั่นเองครับ และแน่นอนนะครับนอกจากเรื่องของพระราชบัญญัติคู่ชีวิตที่มีการพูดถึงกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะมากๆเลยทีเดียวทางโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลนะครับก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่พูดถึงแบบตีคู่กันมาไม่ทิ้งห่างกันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในประเทศอังกฤษนะครับได้มีการแบนสินค้ากลุ่มมะพร้าวจากประเทศไทย หลังจากที่องค์กรพิทักษ์สัตว์ที่มีชื่อว่า PETA นะครับชื่อเต็มๆนะครับเขาย่อมาจากคำว่า The People of the Ethical Treatment of Animals ก็คือคนที่ ดูแลเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของการจัดการกับสัตว์นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยใช้ลิงเก็บมะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นั่นเอง และหลังจากที่ PETA ได้มีการประกาศข่าวนี้ออกมานะครับเมื่อวันพุธที่ แปด กรกฎาคม คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และถือว่ายังดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มีการจัดประชุมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับกับผลกระทบดังกล่าวที่ PETA ได้ออกมาให้ข่าวแล้วก็แถลงออกมา ซึ่งจะกระทบต่อการส่งออกมะพร้าวและผลิตภัณฑ์ที่มาจากมะพร้าวของประเทศไทยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับการประชุมนะครับก็ได้มีการสรุปถึงแนวทางว่าแล้วประเทศไทยจะทำยังไงต่อไปนะครับก็สรุปได้สามประการด้วยกันเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ประการที่หนึ่งก็ได้สรุปเอาไว้ว่าตัวของภาคเอกชนหรือโรงงานเองเนี่ยก็ต้องมีการกำหนดมาตรการที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ชัดเจนนะครับโดยใส่รหัสลงบนบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ในแต่ละชนิดเพื่อที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ามะพร้าวนี้มาจากสวนไหนที่มามาจากไหนและมีการใช้แรงงานลิงหรือมีการทารุณกรรมสัตว์จริงหรือเปล่านะครับประการที่สองก็คือก็จะมีการเชิญตัวแทนเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆที่ประจำอยู่ในประเทศไทยรวมถึงสื่อมวลชนองค์กรเอกชนและก็องค์กร เอ็น จี โอ ที่เกี่ยวข้องกับการพิทักษ์สัตว์เนี่ยเข้าร่วมตรวจสอบกระบวนการทางด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มาจากมะพร้าวนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจากสวนไปจนถึงปลายน้ำในโรงงานเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนอันนี้ก็คงจะต้องรอสถานการณ์โควิดให้ผ่านพ้นไปก่อนนะครับก็จะมีการนำเชิญผู้ที่นำเข้าผู้กระจายสินค้าและตัวแทนห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศรวมทั้งในส่วนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยทีเดียวประการที่สามได้สรุปว่าให้ทีมไทยแลนด์ก็คือเจ้าหน้าที่คนไทยที่ประจำอยู่ในต่างประเทศนั้นนะครับช่วยทำการประชาสัมพันธ์ชี้แจงและนัดพบผู้นำเข้า สินค้าจากประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้างสรรพสินค้าต่างๆที่ถือว่าเป็นลูกค้าผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวของประเทศไทยเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจกันนะครับให้รู้ว่าจริงๆแล้วกระบวนการผลิตของเราเนี่ยโปร่งใสแล้วก็ไม่ได้มีการทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใดซึ่งในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองนะครับผู้ผลิตในเมืองไทยเองไม่ว่าจะเป็นกะทิชาวเกาะกะทิอร่อยดีนะครับสองแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ส่งออกที่ใหญ่มากๆอีกสองรายของโลกนะครับก็ได้มีการร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ยืนยันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งกะทิชาวเกาะและกะทิอร่อยดีนั้นมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับผู้ส่งวัตถุดิบทุกรายนะครับไม่ว่าจะไม่รับซื้อมะพร้าวที่ใช้ลิงเก็บนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นายธีรวุฒิสุวัฒนเชานะครับผู้อำนวยการกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการกรมปศุสัตว์นะครับได้กล่าวว่า ในเรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวนั้นนะครับจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยก็มีพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีมาตรการรับข้อร้องทุกข์กล่าวโทษอยู่แล้วและในช่วง หก ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้ลิงหรือเกี่ยวกับการทรมานลิงแต่อย่างใดมีแค่เฉพาะการทำร้ายในธรรมชาติก็คือในป่านะครับก็มีการดำเนินคดีกันไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนหรือร้องทุกข์ขึ้นมาเนี่ยทางกรมปศุสัตว์เองก็จะส่งเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วก็สอบสวนในทันทีพูดถึง เรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวอาจจะเป็นภาพจำนะครับของชาวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยวประเทศไทยของเราโดยเฉพาะยิ่งทางใต้ของไทยเราเราก็จะได้เห็นนะครับการโชว์ว่าเอาลิงที่ไปปีนเก็บมะพร้าวเนี่ยอาจจะ เห็นจนชินแล้วเนื่องจากว่าชาวสวนมะพร้าวในอดีตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ลิงนี่แหละนะครับในการปีนต้นมะพร้าวสูงต้นสูงๆนะครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยที่มามีอยู่ช้านานแล้วตั้งแต่ในอดีตกาลแล้วนะครับเพราะว่าลูกมะพร้าวเนี่ยกว่าจะเก็บได้เนี่ยต้นมะพร้าวบางต้นเนี่ยสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยทีเดียวเกินกว่าความสามารถของคนเราที่จะปีนขึ้นไปเก็บเองได้แล้วก็ความปลอดภัยของคนเราด้วยนะครับดังนั้นก็เลยต้องใช้ลิงที่เขามีความชำนาญแล้วก็เป็นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปีนป่ายต้นไม้นะครับมาช่วยเก็บมะพร้าวแทนและในประเด็นเรื่องของการทรมานสัตว์นั้นนะครับชาวสวนหลายๆคนก็ออกมาให้ความเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่า เจ้าของสวนกับลิงเนี่ยก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันการเลี้ยงดูของลิงจากเจ้าของสวนเนี่ยก็มีการเลี้ยงดูกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีการจัดเวลาไม่ให้ตัวของลิงเองเนี่ยใช้ทำงานหนักจนเกินไปแต่ภาพที่ออกมานะครับจาก PETA เองในเว็บไซต์เขาเขาก็ได้มีการถ่ายเป็นวิดีโอที่ถูกขังกรงแล้วก็ถูกล่ามเชือกเอาไว้กับต้นไม้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ชาวสวนบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับถ้าจะใส่กรงก็เป็นเพียงแค่ว่าใส่ตอนช่วงสั้นๆอาจจะช่วงของการเดินทางจากบ้านไปสวนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ลิงหนีหายหรือออกไปทำร้ายคนอื่นที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็ประชาสัมพันธ์ทำให้ต่างชาติเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการใช้ลิงเก็บมะพร้าวจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของคนไทยเองนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้อยู่ร่วมกันกับสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันก็สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้แล้วก็ทราบมาว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของต้นมะพร้าวเองก็ถูกพัฒนานะครับให้มีการ พันธุ์ที่จะนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ที่มีต้นที่เตี้ยลงและก็ใช้คนนี่แหละในการเก็บนะครับก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับชาวสวนก็สามารถที่จะแบ่งแยกได้แล้วก็ทำเพื่อที่จะรองรับในภาคของอุตสาหกรรมได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับโอ้วันนี้มีแต่ข่าวร้อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวปิดท้ายก็ต้องเป็นข่าวร้อนไม่แพ้กันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ถือว่าร้อนในเชิงของถ้าได้ฟังแล้วจะร้อนใจเพราะว่ามันจะสะเทือนใจมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดบางแสนไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเองนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้พบศพเต่าลอยมากับขยะทะเลนะครับแล้วก็ถูกพัดเข้ามา หาฝั่งก็เลยทำให้ตัวของเต่าก็เกยตื้นที่หาดบางแสน ซึ่งต่อมาวันที่ สี่ กรกฎาคมก็มีการผ่าพิสูจน์เต่าที่ตายว่าเป็นเต่ากระเพศเมียตายมาแล้ว สาม วันด้วยกันนะครับ แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือผ่าท้องเต่ามาแล้วเจอกับไข่ในท้องนะครับ ประมาณ สองร้อย ฟอง เส้นผ่าศูนย์กลางของไข่โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สอง เซนติเมตรนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังได้พบเบ็ดตกปลาขนาด สอง เซนติเมตร ปักอยู่ที่ลำคอของเต่าตัวนี้อีกต่างหากด้วย ไม่พอนะครับ ยังเจอเศษพลาสติกใสปะปนอยู่กับอาหารจำพวกปะการังอ่อนที่เต่าได้กินเข้าไป และยังมีเศษถุงพลาสติกเชือกพันเป็นก้อนเลยนะครับ อุดตันอยู่ในลำไส้ของแม่เต่าตัวนี้ด้วย เจอหลายอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เชื่อว่าใครได้ยินข่าวนี้แล้วก็คงจะสลดใจกันไปตามๆกัน แล้วก็แน่นอนนะครับ อันนี้เห็นผลชัดเจนเลยว่าขยะต่างๆเนี่ยที่แม่เต่าตัวนี้กินหรือไม่ว่าจะเป็นเต่าตัวไหนที่กินแล้วต้องตายไปนั้นนะมาจากฝีมือของมนุษย์เราด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเราอยู่ในเมืองเราไม่ได้อยู่ในบ้านที่อยู่ติดทะเล จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาพูดอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าขยะบนบกเนี่ยแหละท้ายที่สุดแล้วมันก็จะไหลไปสู่ทะเลได้ มันมีความเป็นไปได้ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพอเราเราทิ้งขยะไปเนี่ยบางส่วนมันก็ต้องรั่วไหลลงแม่น้ำลำคลอง แม่น้ำลำคลองมันก็จะไหลต่อไปบรรจบกับทะเลแล้วก็ออกไปในทะเล ซึ่งก็ทำให้สัตว์ทะเลเนี่ยสามารถที่จะกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารของเขาแล้วกลายเป็นอาหารพิษ จนทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องเสียชีวิตในที่สุดด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันในแทบจะทุกเทปเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการจัดการขยะแล้วก็การดูแลการอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้ามรสุมนะครับ ทางหาดบางแสนเองเนี่ยก็ถือว่าขยะเนี่ยจะมีมากเป็นพิเศษ เพราะว่า กระแสน้ำเนี่ยจะพัดเอาขยะจำนวนมหาศาลจากปากแม่น้ำบริเวณอ่าวไทยจากเกาะต่างๆเนี่ยขึ้นมาอยู่บนหาด เราก็เลยจะเห็นว่าขยะเกลื่อนหาดบางแสนเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ชินตาไปเป็นที่เรียบร้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะคิดก่อนจะทิ้งนะครับ แล้วก็ปัญหาขยะทะเลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับมีการจัดอันดับมาในแต่ละปีเนี่ยขยะทะเลในประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังเยอะอยู่ถึงแม้ว่าสถิติของเราเนี่ยเราจะลดน้อยลงก็ตาม เราก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของโลกในการปล่อยขยะลงทะเลอยู่นั่นเองนะครับ มาที่ปฏิทินข่าวกันดีกว่านะครับว่าในช่วงสัปดาห์ต่อไปหรือในช่วงอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจหรือคุณสามารถที่จะเข้าไปร่วมทำกิจกรรมในเรื่องของความยั่งยืน ดูแลสิ่งแวดล้อมกันได้บ้างนะครับก็มีกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบดำน้ำแล้วก็เป็นนักดำน้ำนะครับเพจที่มีชื่อว่า Environmental Justice Foundation Thailand เขากำลังเปิดรับอาสาสมัครด นักดำน้ำนะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่า Net Free Seas Clean Up Drive นะครับก็จะรับอาสาสมัครนักดำน้ำจำนวน ยี่สิบ คนด้วยกัน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการดำน้ำเก็บกู้เศษอวนประมงที่สูญหายในทะเลที่เขาเรียกกันว่าเป็น Ghost Gear นะครับก็คือพอเวลาชาวประมงบางส่วนเนี่ย ลงแหลงอวนไปมีบางส่วนมันก็ต้องหลุดหายไปกับทะเลเขาก็เลยเรียกว่าเป็น Ghost Gear นะครับซึ่งการดำน้ำเก็บกู้เศษอวนประมงที่สูญหายในครั้งนี้จะทำควบคู่กันไปนะครับกับทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะนำเอาเศษอวนประมงที่สูญหายในทะเลนี้กลับขึ้นมาเข้ากระบวนการรีไซเคิลภายใต้โครงการ Net Free Seas ก็คือทะเลปลอดอวนที่ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับให้กับเครือข่ายนักดำน้ำและโรงเรียนสอนดำน้ำในการจัดการขยะพลาสติกประเภทเครื่องมือประมงที่สามารถเก็บกู้ได้จากทะเลอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เขาจะไปดำกันวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่จังหวัดชุมพรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบดำน้ำแล้วก็เป็นนักดำน้ำอยู่แล้วนะครับดูว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดเอาไว้หรือเปล่านะครับโครงการนี้เขาจะปิดรับสมัครในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็จะประกาศผลคัดเลือกใครที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมใครสนใจนะครับก็ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือสมัครได้ที่ Environmental Justice Foundation Thailand นั่นเองนะครับวัสดุชิ้นหนึ่งที่ที่ผมถืออยู่ในครั้งนี้นะครับก็คือเป็น ที่กดปุ่มอนามัยนะครับก็อันนี้แหละมาจากโครงการ Net Free Seas หรือทะเลปลอดอวนนะครับก็คือเมื่อเขากู้เศษอวนหรือวัสดุที่เป็นเครื่องมือประมงที่เก็บได้จากทะเลแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามารีไซเคิลคุณสามารถที่จะพกเอาไว้กับพวงกุญแจได้ดึงออกมาเมื่อพอเราต้องการกดลิฟต์หรือกดปุ่มต่างๆในที่สาธารณะมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ป้องกันที่ในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับใครสนใจอยากได้ที่กดปุ่มอนามัยชิ้นนี้เป็นที่ระลึกจากรายการ Weekend เจอนี่ และ Facebook Fanpage บุรินทร์ Journey นะครับไปติดตามได้เลยนะครับเราจะมีกิจกรรมให้คุณได้ร่วมสนุกกันก็เป็นเกมสนุกๆไม่ยากจนเกินไปนะครับและที่สำคัญคือของรางวัลมีจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจก็รีบไปดูใน Facebook Fanpage บุรินทร์ เจอนี่ กันนะครับ กิจกรรมยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือกิจกรรม More Than Charity by วิ่งทั้งวันนะครับก็คือโครงการที่จะชวนคุณเป็นหนึ่งในฮีโร่ช่วยทะเลไทยในงาน Save the Ocean Virtual Runs โดยทุกๆการสมัครก็จะมีการบริจาคทันทีนะครับ ยี่สิบห้า บาทให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาท้องทะเลไทยนั่นเองนะครับโครงการนี้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันนี้จนถึง ห้า สิงหาคม หรือจนกว่าจะเต็มนะครับเขาตั้งเป้าเอาไว้ประมาณ สองพัน คนด้วยกันนะครับ ค่าสมัคร สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ก็จะได้รับเหรียญ Save the Ocean พร้อมสลักระยะ สิบหก กิโลเมตรเอาไว้ด้านหลัง แล้วก็ยังมีค่าเสื้ออีก สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม แล้วก็สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม รวมระยะเวลาทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันหรือ หนึ่ง เดือนกับระยะทางที่คุณจะต้องไปวิ่งสะสมนะครับ สิบหก กิโลเมตรด้วยกัน ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ก็ไปดูได้ที่ Facebook Fanpage More Than Charity by วิ่งทั้งวันนะครับ ทั้งหมดก็คือข่าวคราวที่ได้นำมาฝากคุณกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเรื่องของความยั่งยืนนั้นไม่ได้อยู่ในไกลตัวเราเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ๆเราหมดทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นกระแสสังคม เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นกระแสสังคม แต่เป็นสิ่งที่เราอาจจะลืมไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในรายการ Weekend เจอนี่ ทุกๆครั้งนะครับ เราก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้นี่แหละมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมนะครับไปเล่นเกมกัน แล้วก็ไปชิงรางวัลนี่ที่กดปุ่มอนามัยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ Facebook Fanpage บุรินทร์เจอนี่ครับ ในเร็วๆนี้เราจะมีเกมให้คุณได้ร่วมสนุกกันติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ลาคุณไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรายการครับ สวัสดีครับ
เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ